สวัสดีค่ะ วันนี้คิตตี้มาไหนคะ คิตตี้มาไหน คิตตี้อยู่นี่ค่ะ ที่ดิน จังหวัดขอนแก่นสาขาแวงน้อยค่ะ น้องคิตตี้มาทำอะไร มาทำอะไร มาเซ็นไหน มาเป็นนายหน้าขายที่ดินเหรอคะ อุ้ย อุ้ย หนูไม่ได้หัวโล้นแล้วนะคะป้าป้า ดูสิคะ ดูสิคะ ผมหนูเยอะขึ้นแล้ว จากมันหัวโล้นไปสี่เดือน ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวหนูก็ผมยาวแล้วมัดผมได้เนาะถักเปียได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ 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 อุ้ย อุ้ย อะบึ้นบึ้นบึ้นไหมหมาน้อย อะบึ้นบึ้นบึ้นอะบึ้นบึ้นบึ้นอะบึ้นบึ้นบึ้น ตาเอ ไปเซเว่นหรือเปล่าเธอจำประโยคนี้ได้ไหม ไปเซเว่นหรือเปล่า ไปเซเว่นหรือเปล่า จะไปเซเว่นหรือเปล่า <laughs> อยู่กับป้าอยู่กับป้าสองคนเพราะพี่เปานอนอยู่ พี่เปานอนอยู่ ก็เลยถ่ายมือเดียว ถ่ายมือเดียว เออโอ้มืดมั่ง ใสมั่งดูดิดูหนังหัวพี่คิตตี้สิโอ้โห ไม่ต้องไปสักผมเลย รอสักคิ้วทีเดียวเนี่ยคิ้วขึ้นหรือยัง คิ้วขึ้นหรือยังให้ป้าหน่อยมาสักคิ้วให้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ต้องสักผมแล้ว หนังหัวหนูมีแล้ว หนูมีแล้ว อาจจะจะเอาเอาบอกเพื่อนๆบ๊ายบายก่อน โอ้บอกเพื่อนๆบ๊ายบายก่อนบอกเพื่อนๆโอ้นี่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 พี่คิตตี้พี่คิตตี้มาดูนี่พี่คิตตี้ นี่นี่นี่เราสลับกล้องก่อน จ๊ะเอ๋นี่ใครเอ่ยนี่ใครเอ่ยนี่นี่พี่คิตตี้ดู นี่ใครเอ่ยนี่นี่นี่ นี่นี่ทางนี้ทางนี้ นี่ นี่ใครเอ่ยตาเอ๋ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อุยตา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 ยถือ มันแย่งมือถือ อีหมาน้อยมัน อุยสลับไปสลับมาดูหนังหัวคิตตี้ไปก่อนดูหนังหัวคิตตี้ไปก่อนไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ